เปลี่ยนไปเรื่อยแหละ ดูละมีตัวชุบวงอยู่ข้างหน้าเราเลย
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเอาเอาเองปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวเราเก็บเอง
ปล่อยก่อนนะโอเคโอเค เรายังไม่เล่นเนาะเรายังไม่มีอะไรเนาะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
โอเคโอเคโอเคเสียสลายพี่ยาก่อนเลยไป เดี๋ยวชุบให้นะ เล่นก่อนเลย
ชุบอะไร เอาจริงแล้วเกมนี้
เอา <laughs> ทุกคนคนดูค่ะคนดูพี่ยาบอกว่าพี่ยาเอาจริงทุกคนรอรอดูพี่นอนน้อยด้วยนะคะ นอนน้อยแต่นอนนะเขาบอกเขาเอาจริงแล้วนะคะทุกคน พี่ไม่เคยลบนะพี่ไม่เคยลบเพื่อนนะ
โกหก
อะไรน้องบอกว่าลบเพื่อนในเกมหนูบอกว่าหนูไม่ได้ลบ
ลบลบลบเห็นอยู่เห็นอยู่
พี่ครับมีตัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
ค้นหาและทำลายเลย
พี่
เลย
เจอแล้วเจอแล้ว
ครับมีตัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตัวยัง
บอกแล้วอย่าให้เอาจริง
อย่าให้เอาจริง อย่าใช่ไหมอย่าให้เอาจริงใช่ไหม
จริง ถ้าเอาจริงเป็นอย่างนี้เลย
หนูช่วยครับหนูช่วยครับโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูช่วยยิงครับฮัลโหล
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เจ็บคอ โควิดหรือเปล่า
กินเข้าไปสิกินเข้าไปเยอะๆกินเข้าไปจะได้แก่ไว
อุ้ย มีตัวช่วยด้วยช่วยด้วย
ๆอุ้ยพี่ยามีตัวพี่ยาเจอตัวทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มีตัวแล้ว
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ไหนอะมาร์กเลยครับ
อยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลย
หน้าไหนอะทำไมหาไม่เจออะ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบต้นมะพร้าวไว้ก่อน <laughs> แอบต้นมะพร้าว โดนไม่
อะไร
โดนไม่ไปอะ โดนไม่เห็นไปเลยพี่ยาหลอกโอ้ ขี้หลอกอะอะไรอะ ไม่น่ารักเลย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ขี้หลอกชะมัดเลยอะ
ตึงจัด
หลอกเด็กอะคนแก่หลอกเด็กอะทุกคนดูดิ
อ้าว ผิดอีกแล้ว ตู้ตู้ยืนตู้ซากิ
กำลังยึดคลังแสง
ไหนคะ ล่อไม่โดนหนูมันไม่ไปอะ
ซองยาวอ่ะ
ไม่เอาอะ
โดนน่องไงโดนป่วยไม่อาบน้ำ
ระวังหลังเข้านะ เดี๋ยวโคบให้นะเพราะว่าของหนู
ไม่พบเป้าหมาย
ซากิเอดับเบิล
มันครบ
ในระยะ
ซากิซากิเอดับเบิล
มามือสไนเรามาแล้วพี่ซากิโชว์
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
โอ้โหลาดอะไรอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลาดอะไรอ่ะลาดทำไมก่อน
ซากิเอดับเบิลเอดับเบิลซากิเอดับเบิล
เงียบเลยพอเราบอกว่าลาดเงียบเลยโอ
ร้านอะไรครับร้านอะไรดูหน่อยดูชื่อหน่อย
้ ก็หนูยิงก่อนนะ จะตายอยู่แล้วอ่ะ
ยิงอะไร ยิงบนก้อนหิน
ก้อนหินอะไรหนูโดนตัวเลยอะอะไรอะ พี่ยักษ์ขี้ลาดใช่ไหมเลย
โดนก้อนหินหรือว่าโดนตัว
ชุบเพื่อนก่อนแต่ตู้อยู่ตรงไหนก่อนเราหาตู้ก่อน
ดูดิจะไปช่วยเพื่อน
สถานีรางสไลด์อยู่
ตู้ก็ยังหาไม่
เอ้ย
ที่นี่
เจอ
มีตัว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 พี่ยาช่วยด้วย พี่ยาช่วยผมด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กำลังไปกำลังไป
พี่ยาช่วยผมด้วยอยู่ข้างหน้าเลย
ตัวตึง
นี่เนี่ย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 
ตัวตึงกำลังไป
อยู่ข้างหน้าหนูเลยพี่ยาช่วยด้วย เนี่ยมันสไลด์มาแล้วมันสไลด์มาแล้วสไลด์มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสไลด์มาแล้ว
ให้มือ ให้มือจะในไปแล้วเป็นไงมือจะในอ่ะ
มือสไนด์มาช่วยด้วยครับเนี่ย
ไหนวะ
พบศัตรู ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
ตึงจัด ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ช่วยด้วย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
พี่ยาสู้ๆพี่ยา กุ๊กกุ๊กพี่กุ๊กกุ๊กสู้ๆกุ๊ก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  ลาดเก่ง
อยู่ไหนวะ
<laughs> เบื่อไอ้อยู่ไหนวะพี่ยาตลอดเลยอะนี่ไง
Wipe
โอ้โหพี่ยาโคตรหล่อ
ช่วยด้วย
<laughs> ตาเริ่มมองไม่พี่ยาตาเริ่มมองไม่เห็นแล้วเหรอพี่ยา คนดูบอกว่าพี่ยาตาเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
ใครว่า
คนดูบอก
ไหนไหน